สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กับการเขียนบล็อกเนาะ โดยการเขียนบล็อกวันนี้นะ เราจะใช้เว็บ Blogger นะคะในการเขียนบล็อก โดยขั้นแรกนะคะ สิ่งที่ต้องมีในการเขียนบล็อกเนี่ยก็คือ 1 เลยจะเป็นอีเมลนะ ถ้าหากเรามีอีเมลแล้วเนี่ยเราก็มาที่ การสร้างบล็อกนะคะ เพื่อที่จะเริ่มการสร้างบล็อกของตัวเอง หลังจากที่เราคลิกเข้ามาแล้วมันก็จะให้เราเนี่ยเลือกกรอกอีเมลเข้าไปนะคะ หลังจากที่เราได้มีอีเมลแล้ว เราก็ทำการกรอกอีเมล ใส่รหัสผ่านนะคะ หลังจากที่เราได้ ล็อกอินอีเมลเข้ามาเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นหน้าเว็บนี้ให้เรานะคะอันนี้จะเป็นสิ่งที่ครูได้ลองเขียนเว็บบล็อกไปแล้วนะคะ ก็คือเกี่ยวกับคาเฟ่วันนี้ครูจะพาเขียนบล็อกสั้นๆนะคะ บล็อกนี้ก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะคะ แต่วันนี้นะคะ เราจะเขียนบล็อกการรีวิวคาเฟ่ โดยขั้นแรกในการเขียนบล็อกนะคะ เราก็จะมาดูแถบเครื่องมือก่อนว่ามันมีเครื่องมืออะไรบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะใช้สำหรับในการสร้างโพสต์ใหม่นะคะ ตัวถัดมานะคะก็จะเป็นเราสามารถดูสถิติของผู้เข้าชมบล็อกของเราได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นดูในส่วนของความคิดเห็น อย่างที่บอกนะคะคือบล็อกเนี่ยมันสามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้นะคะ ต่อมาจะเป็นหน้าเว็บนะคะหน้าเว็บตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะคะเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำการเขียนบล็อก ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของการออกแบบบล็อกของเราว่า มีอะไรบ้างต้องประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ ก็แล้วแต่เราจะ ออกแบบกันเลย ต่อมาจะเป็นในธีมของบล็อกนะคะ ก็จะมีให้มันจะมี template ให้เราเลือกเนี่ยแบบสำเร็จรูปเนี่ยมากมายเลยนะคะนักเรียนก็สามารถเข้าไปดูแล้วก็เลือกแบบตามใจของนักเรียนได้เลย ต่อมาก็จะเป็นการตั้งค่าในส่วนต่างๆที่เกี่ยวกับบล็อกเรานะคะตรงนี้ก็จะเป็น มันจะขึ้นให้เราว่าเราอ่าน รายการอะไรบ้างเรื่องที่เรารออ่านนะคะ เราไปเริ่มเขียนบล็อกกันเลย อันดับแรกมาที่โพสต์ใหม่นะคะ บล็อกใหม่นะคะ เราจะเริ่มการเขียนบล็อกก็คือ อันดับแรกจะตั้งชื่อบล็อกของเรานะคะ ครูจะของครูเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับ การรีวิวคาเฟ่เนาะครูก็จะตั้งว่า M M M หมอก Eat ชึบ ต่อมาจะเป็นในส่วนของuser ของ Blogger เรานะคะ เราจะต้องตั้ง user เนี่ยห้ามซ้ำกับคนอื่นๆที่เขาได้ทำการเขียนบล็อกไปก่อนหน้าเราแล้วนะคะเราจะลองตั้งแบบคาดเดาไปเลยนะ เอาเป็น M M M หมอก E A T ปิยะ ดูซิว่ามันจะได้ไหม แสดงว่าถ้ามันขึ้นบอกว่าใช้ที่อยู่เว็บบล็อกนี้ได้นะคะ แสดงว่าเว็บบล็อกเราเนี่ยสามารถใช้ user ตัวนี้ได้นะคะ จากนั้นเราก็ทำการกดบันทึก จากนั้นนี่ก็จะขึ้นมาในส่วนของหน้าเว็บบล็อกของเราแล้วนะคะ เราก็ได้ทำการสมัครเพื่อที่จะเขียนเว็บบล็อกของเราเรียบร้อยแล้ว ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของการสร้างตัว บล็อกที่เราจะให้ผู้คนเนี่ยเข้ามาอ่านของเรานะคะ มากันที่โพสต์ใหม่ โพสต์ใหม่นะคะ มันก็จะขึ้นหน้านี้ให้เรานะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ทำการเขียนบล็อกนะคะ วันนี้เราบอกไปว่าเราจะทำการเขียนบล็อกเป็นบล็อกเกี่ยวกับคาเฟ่เนาะ ครูก็จะยกตัวอย่างคาเฟ่ที่ วัยรุ่นในสารคามเนี่ยนิยมกันไปนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆมอเรานี่แหละนั่นก็คือคาเฟ่มิวมีนะคะ อันดับแรกก็คือเราจะเขียนชื่อคาเฟ่เข้าไปก่อนนะคะ มิวมี ตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดเลยค่ะ มิวมี จากนั้นนะคะก็ทำการปรับขนาดหรือว่า เปลี่ยนตัวหนังสือเนี่ยตามใจชอบเราได้เลยนะคะ ครูก็จะเอาใหญ่สุดเนาะ ใหญ่สุด มิวมี แบบตัวหนังสือครูชอบตัวนี้นะคะครูก็จะไม่เปลี่ยนเนาะ ส่วนสีตัวหนังสือเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนตามใจเราได้เลย สีแดงแล้วกัน เราสามารถออกแบบได้ตามใจเราเลยนะคะว่าเราอยากให้มันเป็นแบบไหนเนาะ อีกสักตัวแล้วกัน ใช่ ไม่มีเปลี่ยนตัวหนังสือ เพื่อ ก็จะ มิวมีนะคะ ปรับตามใจชอบเลยต่อมานะคะจะเป็น ในส่วนของ ตัวข้อมูลของคาเฟ่ที่เราได้ไปนะคะครูก็ได้ทำการเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของข้อมูลเนาะทำการครูได้คัดลอกแล้วก็วางเอาไม่ใช่ ในส่วนของข้อมูลนะคะ ก็จะลงข้อมูลไป ใหญ่ไปปรับออก ปึ๊บ ปรับขนาด เล็กไป จากนั้นนะคะก็ทำการ insert รูปภาพหรือว่าจะเป็นวิดีโอก็ได้นะคะ ครูก็จะเป็นรูปภาพแล้วกัน ทำการเลือกไฟล์ อยู่ในละทีนี้ ชึบชึบชึบ หลังจากนั้นก็ทำการกดที่เลือกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการปรับหรือว่าปรับตำแหน่งปรับขนาดของรูปภาพได้ตามใจชอบเลยนะคะ แค่นี้นะคะ เราก็สามารถสร้างบล็อกเกี่ยวกับ ตัวเราเองหรือว่าสิ่งที่เราชอบได้ง่ายๆเลยนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ จากนั้นเราสามารถกดดูตัวอย่างได้ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างในเว็บบล็อกของเรานะคะ กลับมาที่หน้าเว็บบล็อกของเรานะคะ ก่อนอื่นนะคะ หลังจากที่เนื้อหาเราเนี่ยเสร็จสิ้นแล้ว เราก็ทำการกลับไปที่บล็อกของเรา นี่ก็จะเป็นตัวที่เราได้เขียนไว้เมื่อสักครู่นะคะ จากนั้นเราจะทำการ เขาเรียกว่าปรับแต่งเว็บบล็อกของเรานะคะ ให้มันน่าอ่านน่า ค้นหามากขึ้นนะคะ ไปที่ธีมนะคะ แล้วก็ปรับแต่ง ตรงรูปหน้าปกนะคะ เราสามารถเปลี่ยนเป็นอาจจะเป็นรูปภาพของเราก็ได้นะคะ แต่ว่า เพื่อแบบ เป็นตัวอย่างเนาะ ครูก็จะเอาเกี่ยวกับอาหารแล้วกัน เราเป็นรีวิว เอาเป็นรูป เม็ดกาแฟแล้วกัน เสร็จสิ้นนะคะ ตรงนี้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ ครูชอบสีฟ้า เอาเป็นสีฟ้าแล้วกัน นี่ ตรงนี้นะคะ เราจะเห็นว่ามันยังไม่มีโพสต์นะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำการโพสต์บล็อกลงไปสักตัวเลยนะคะ จากนั้นก็กลับไปที่ตัวเว็บบล็อกของเรา ปึ๊บ หลังจากที่เราเขียนเสร็จแล้วเนี่ย ก็ตรวจสอบดูความเรียบร้อยความถูกต้องนะคะ เราก็ทำการ เผยแพร่นะคะ เผยแพร่ ชึบ หลังจากนั้นนะคะ ก็เราจะสามารถ เข้าบล็อกของเรานะคะ ดูบล็อก นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของการดูบล็อกของเรานะคะ นี่ แค่นี้นะคะ ก็จะได้ในส่วนของ Blogger ง่ายๆของเราแล้วนะคะ เราก็สามารถคัดลอกลิงก์เนี่ย ไปให้ คนอื่นอ่านได้นะคะ แค่นี้ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ
Yeah.
Get sexy, girl, get sexy. Get sexy, girl, get sexy.